งี้ยเหรอ คุณชวนเขาอย่างนี้เหรอฮะเออ
ไม่ก็แบบชวนมาแบบปาร์ตี้กันอะไรเงี้ยแล้วก็ลองให้เขาได้เล่นกับบูเบฟดูเลยเขาอาจจะ
ค่ะ
ใช่ชอบ
เขาอาจจะเล่นแรงหน่อยอะไรเงี้ยเพราะเขาแรงเยอะ
น้องไหนบูน้องไหนเบฟคะ
น้องนี้บูค่ะน้องนี้เบฟ
อ่าน้องสีขาวบู
เหรอ
น้องสีเอ่อออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงคือเบฟใช่ไหมคะ
ชื่อนี้คือแปลว่าที่รักหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมทำไมถึงตั้งชื่อสุนัขว่าที่รัก
ก็เพราะว่าจะร้องไห้เนี่ย
ทำไมล่ะ
<laughs> รักหมาไงก็เป็นก็เป็นแบบก็เรียกก็รู้สึกว่าบูกับเบฟให้อยากให้ตัว B กับตัว B relate กันอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
เป็นบูกับเบฟก็แปลว่าที่รักเหมือนกัน
อ่าค่ะ ตอนแรกเอ่อสุนัขคือที่รักของเรา พอเรามีที่รักจริง ๆแล้ว
เราเรียกทิมเปิล
ก็เป็นที่รักเหมือนกัน
ก็เป็นที่รัก
ก็เป็นที่รักเหมือนกัน
แต่ว่าน้องฟิล์มตอนแรกน้องฟิล์มบอกว่าน้องฟิล์มคือกลัวสุนัขใช่ไหมคะ
ใช่ใช่น้องฟิล์มเคยแบบมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ
เออ
คือน้องฟิล์มเคยโดน
ไหนเล่าขอลองเล่าได้ไหมขอลองเปิดใจ
อ่ะเปิดใจเปิดใจ
คือเรื่องราวมันมีอยู่ว่าฟิล์มตอนเป็นเด็กฟิล์มเคยถูกสุนัขแบบสิบกว่าตัวไล่วิ่งไล่
ค่ะ
สิบกว่าตัวเลยเหรอ
สิบกว่าตัวแล้วตอนนั้นฟิล์มอยู่ประมาณประถมอะ
แล้วพี่
อ่ายังเด็กอยู่เลย
แล้วแล้วเราเดินอยู่หรือว่าปั่นจักรยานหรือว่ายังไงครับตอนนั้น
น่าจะเป็น feel เดินกลับบ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเดินแบบเดินเล่นตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็มาจากไหนไม่รู้สิบกว่าตัวพี่ฟิล์มก็รีบวิ่งแบบปุ๊ดเลย
ค่ะค่ะ
คือภาพอะน่าสงสารนะถ้าของจริงอะน่าสงสาร
กระโดดข้ามแบบ
แต่พอเรานึกภาพตามอะพี่เด็กตัวเล็กๆอะเราวิ่งอะ
ใช่
เออ
ใช่ก็เลยแบบกลัว
ไม่เขาเขาบอกงี้เขาบอกว่าวิธีการพี่ดูเคยดูคลิปมา
ทำยังไงพี่
ว่า เจอหมาเตรียมแล้ว
อ่ะถ้าสมมติสมมติว่ามีหมาจะมารุมน้องฟิล์มอ่ะพี่เป็นหมาให้
ไม่ไม่เดี๋ยวอันนี้คือไม่ได้สมมุติอันนี้มันเรื่องจริงเกิน
ไม่ฟังเคยไปดูคลิปมาอันนี้
ค่ะ
ถ้าสมมติฟิล์มยังกลัวอยู่
โอเค
พี่ก็จะลองใช้เหมือนกันถ้าสมมติพี่เดินไปแบบริมถนนแล้วมีหมามา
อ่าหมามาแล้วหมามาแล้ว
เอาละ
อยากกินหมาเว้ยนี่เลยอยากกินหมาเว้ยไม่แล้วหมาไม่กัดจริง
อ๋อเหรอ
ลอง
โอเค
อยากกินหมาเว้ย
โอเค
คนอะไรกิน
หมาแถวเนี้ยอะไรเงี้ย
งั้นน้องฟิล์มลองดีกว่าอ่ะน้องฟิล์มลองสมมติว่าน้องฟิล์มเดินมามีหมาเร็วมาเร็ว
อยากกินหมาจังไม่ไปเหรอ
ทำไมมันไม่เหมือนกันคนนึงอยากกินหมาเว้ยอีกคนนึงอยากกินหมาจัง
ไม่ไปเหรอ
หมาก็ไม่กัดเหมือนกันเพราะหมางง กัดไม่ถูกเลยทีนี้
เอ๊ะนี่อะไรเออ
ถูกแผนของเราคือทำให้ชีงงไงพี่
ถูก
ครับ เป็น feel ตอนนี้ก็เลยว่าเออเปิดใจให้กับบูกับเบฟ
เปิดใจ
ใช
ด้วยใช่ไหม
นะ
่
คะอืม
ฮะ ทีนี้อ่ะสมมติถามเล่นๆดีกว่าพี่น้ำตาลเลี้ยงสุนัขถ้าสมมติว่าน้องฟิล์มเนี่ยจะเลี้ยงอะไรสักอย่างอยากมีสัตว์ที่อยากจะเลี้ยงไหมครับ
ฟิล์มจริงๆฟิล์มก็ชอบสุนัขนะแต่เป็นสุนัขตัวจิ๋วๆอะไร
แบบ miniature ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าก็มีคนบอกว่าฟิล์มเหมาะกับแมว
อืม
ทำไมอะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามีลักยิ้มหนวดแมวหรือเปล่า
เหมือนแมวไหมน้ำตาล
เหมือน
เออพันธุ์อะไรพันธุ์อะไรถ้าเขาเป็นแมว
พัน อุ้ยแล้วเขาเป็นแมวเหรอ
เออเขาเหมือนแมวพันธุ์อะไร
ใช่เพราะพี่น้ำตาลบอกว่าฟิล์มนิสัยเหมือนแมวด้วย
ใช่นิสัยเหมือนแมว
เออ
เอ่อจะมีพันธุ์ที่น้ำตาลอะเคยถ่ายรูปเขาลงไปเป็นแบบน้องสกอตติชปะ
กัสติช
อ๋อที่เหมือนหูสั้นๆน่ารักน่ารักนะ
คือ ใช่ที่จะแบบว่าแก้มป่องๆหน่อยอะไรเงี้ย
ป้อมๆหน่อยอย่างนั้นหน่อยน่ารักน่ารักหน่อยใช่ไหม
ใช่
สนใจไหมสนใจเลี้ยงแมวไหม
คิดอยู่ค่ะอยู่ในกระบวนการคิด
เออค่ะติดต่อพี่เลโอได้พี่เลโอมีเป็นฟาร์มเลยค่ะ
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เหรอ
เรื่องจริงมีเยอะมาก
แมวเยอะแมวเยอะแมวเยอะ
อ๋อเหรอ
ทาสแมวทาสแมว
งั้นถ้าอย่างนั้นขอไปดูแมวที่ห้องได้ได้ปะ
โอ้ยไม่ต้องขอแล้วพี่มาเลย
โอ้มาเลย
แล้วคือ
เอา
ช่วยหนูก่อนช่วยหนูก่อน
แล้วคือน้องยังไม่มีแมวเลยน้องชวนไปดูแมวที่ห้อง
เออ
ชวนแล้วอ่ะสอง
แล้วแล้วพี่ก็บอกว่าไปแล้วด้วย
เออ
อ่ะเดี๋ยวติดต่อ
ติดต่อได้เลยสมอ่ะสมมุติว่าเลี้ยงแมวจะมีแมวสักตัวหนึ่งจะตั้งชื่อแมวว่าอะไรดีให้
ติดต่อได้เลย
เออ
พี่น้ำตาลช่วยคิด
น่าสนใจ
เออมีบูเบฟแล้วคล้องจองกันหน่อยไหม
บูเบ้
บะบี
อันนี้อันนี้เรียกแมวหรือเรียกเขาฮะ
เบบี
เรียกแมว
เออเบบีอ่ะสมมติว่าเราเป็นสมมติว่าเราเป็นแมวเราเป็น
ค่ะ
baby แล้วเราก็อ้อนกับบูเบฟสมมติว่าเราเป็นบูเบฟบูเบฟจะเป็นอ่ะลักษณะนิสัยเป็นยังไงจ๊ะ
หลับนิสัยเป็นเจ้าของชอบหลับนะ
เออเบบีไปอ้อนซิเราบูเบฟอยู่ด้วยกันได้
ไม่บูเบฟบูเบฟชอบนั่งตักมาก
อื ม
เนาะ
ชอบนั่งตักมาก
น่ารักอ่ะ
ฟิลฟิลฟิลน้องฟิล์มเป็นแมวน้องฟิล์มอ้อนพี่น้ำตาลอ้อนยังไงปกติ
พี่ทำให้ฟิลตลกหน่อย
พี่ทำให้ฟินตลอดนะนี่คือวิธีการอ้อนของเขา
อ๋อ
ใช่
พี่ฟิล์มอ่ะถามนิดนึงอันนี้อยากรู้เลยส่วนตัว
ค่ะ
ครับ
อยู่กับพี่น้ำตาลมีความสุขไหม
ก็มีความสุขแล้วพี่เขา
ไปถามคำถามชงเข้าน้ำตาอีกแล้วนึกออกไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมา
เออ
เอาไม่ใช่เพราะว่าที่ฟังมาคือหลายๆคนฟังถ้าเกิดว่าฟังมาด้วยกันนะคืออ่ะน้องฟิล์มเปิดใจกับพี่ตาลน้องฟิล์มมีหลายๆอย่างที่พออยู่กับพี่ตาลแล้วอ่ะน้องฟิล์มรู้สึกโอเคอะไรเงี้ยเลยอยากถามอยากรู้เลยส่วนตัวเลยแหละอันนี้ไม่มีในสคริปต์อยู่กับพี่น้ำตาลแล้วมีความสุขไหม
ไม่ใช่ มีความสุขสิก็พี่เขาทำให้ฟิล์มยิ้มมากขึ้นแล้วก็หัวเราะแบบมากขึ้นทำให้การมามาทำงานทุกครั้งมีแต่แบบเสียงหัวเราะ
มาแล้วไม่ใช่ฟิล์มนะหนูอะ
โอ้โห
อย่าไปถามคำถามอย่า
อย่าถามใจเย็นดิ
เอาขอตลกขอตลกวันนี้ขอตลกเลย
อย่าไม่อย่าอย่าดึงดราม่าอย่าดึง
พี่ไหน
อย่าดึง
เอาอันนี้
บอกว่าเราต้องยิ้ม
ขอร้อง
เอ
โอเค
อต้องยิ้มเยอะๆงั้นคำถามต่อไปเราต้องถามแบบตลกตลกน้องฟิล์มเคยวาดรูปให้พี่
เออเออ ไม่เป็นไรเอาเนื้อคำถามก็ได้เราไม่ต้องแสดงก็ได้
เนื้อคำถาม
โอเค
เอาเนื้อคำถามดีกว่าลองดิฉันลองนะโอเค
อยากกินหมาเว้ย
พี่
นะน้องฟิล์มเคยวาดรูป
ใช่
ให้พี่น้ำตาลถูกต้องไหมซึ่งปกติไม่เคยวาดรูปให้ใครมาก่อน
ไม่เคยเลยเพราะว่าปกติจะเป็นคนที่ชอบวาดรูปแต่ว่าเก็บไว้กับตัวเอง
เป็นครั้ง ครับแล้วทำไมถึงตัดสินใจวาดรูปให้พี่น้ำตาลครับ
ช่วงที่พลูโตจบแล้วฟิล์มก็อยากวาดรูปพลูโตเก็บไว้ว่าเป็นความทรงจำเป็นตัวแทนความทรงจำที่แบบครั้งหนึ่งฟิล์มได้รับโอกาสมากมายได้รับความรักมากมายขนาดนี้แล้วฟิล์มก็มาคิดว่าเออ
ค่ะ
นี่นี่นี่
คนที่
ซึ่งก็คือ
คนที่สมควรที่จะได้รับภาพนี้ที่สุดก็คือพี่น้ำตาลฟิล์มก็เลยให้พี่เขาไป
เออสวยไหมครับ สวยไหม
ใช
สวยมาก
่
พี่หนูร้องไห้เลยตอนที่เขายื่นให้อะแบบไม่คิดว่าว่าว่าจะเป็นเราที่ได้อะไรเงี้ยแล้วความหมายก็คือแบบพี่นี่แหละที่เหมาะสมที่สุดแล้วที่จะได้อะไรเงี้ยก็แบบ <gasps> มาอีกแล้ว
อ่ะตอนนี้รูปอ่ารูปนี้ที่น้องฟิล์มวาดให้เนี่ยอยู่ตรงไหนของบ้านครับ
อยู่ในห้องเก็บแบบว่า หนูจะมีห้องที่เอาไว้เก็บของทุกอย่างที่แฟนๆให้มาเป็นห้องที่จริงๆน้ำตาลเอาไว้เรียนตอนปโท
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะเป็นห้องแบบถ้าอยากอยู่คนเดียวไว้ทำจริงๆนะตอนนี้ของเต็มด้วยของแฟนคลับ
ครับ
แม่มาบ้านก็ต้องมาช่วยจัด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 ของในของน้องก็อยู่ในห้องนั้นประดับไว้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เหมือนว่าในห้องนั้นมีของที่แฟนๆให้มา
ใช่
แล้วก็มีหนึ่งชิ้นที่แฟนให้มา
แฟนให้มา
เออ มีมีทั้งของที่แฟนคลับให้แล้วก็มีทั้งของที่แฟนคลับให้ <laughs> นะฮะเออ
เออเออแต่สวยมากน้องฟิล์มคือเป็นคนที่สนใจแล้วก็ชอบทางด้านการวาดรูปอยู่
สวยมาก เก่งมาก
ใช่ใช่ใช่ค่ะฟิล์มชอบวาดรูปชอบเฟรมผ้าใบ
แล้วป่ะคะ อืม เอออันนี้เรียกว่า เทคนิคอะไรคะ
เป็นอะคริลิกบนเฟรมผ้าใบ
อ่า วาดรูปเก่งขนาดนี้เคยวาดอนาคตไว้ไหมฮะว่าจะ
อุ้ย
มุกสมัยเอ่อที่พี่เพิ่งเดบิวต์ป่ะ
นะฮะ
ไม่เป็นไรอันนี้ภาพที่เห็นในจอคือเป็นทุกคนไม่มีสิทธิ์ได้กลับบ้าน
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีแต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีภาพที่ทุกคนมีสิทธิ์ได้กลับบ้าน